นี่
ได้เลยได้เลยได้เลย
ใส่ใส่ไม่เป็นแล้วอันนี้เลย
โอเค ดูแบบ
อืม
ทางการจัดทางการจัด
อืมก็ผมบรรณวิทย์อุตสาหะผมชื่อเล่นชื่อมิมนะครับเป็นอ่าแสงทอง เอส เอ็ม อี Boy รุ่นเก้าครับเย้
ตอนนี้ครับเอ่อสถานะตอนนี้ครับสถานะตอนนี้
อ่าตอนตอนนี้ยังโสดครับ
ปัจจุบัน คนละสถานะด้วย KVIS รุ่นที่เท่าไหร่อันนี้ดีกว่า
อ่าเคตอนนี้อยู่เควีรุ่นสิบครับ
รุ่นสิบอืมเก้าสิบ นี่ต่อกันเลย โอเคเล่าเอ่อผลงานคร่าวๆให้ฟังหน่อยเอ่อสวนนี้ได้สอนอะไรนะครับ
ก็ผมอ่าที ที พี เอส โอ เป็นผู้แทนศูนย์ของมอไป เป็นเหรียญทองแดง ที พี เอส โอ นะครับ
โอเคครับครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่สิ่งที่คนดูอยากรู้กันอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ อ่าดูดูไปนะครับคำถามแรกครับ
คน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 ดูเขาอยากรู้จริงๆเหรอครับ
อยากรู้อยากรู้คนดูอยากรู้
อืม
คำถามแรกนะช่วงแรกๆอาจจะจริงจังหน่อยนะครับโอเคคำถามแรก สเปคที่ชอบครับคุณมิม
อือหือช่วงแรกจริงจังจริง <coughs> ไม่ตอบได้ไหมคำถามนี้ ตอนมต้นนะครับ ก็
หมอต้นหมอต้น
เอาจริงก็คงคิดว่าแบบเรียนที่ที่โรงเรียนก็คง ก็จริงจริงจังกับที่โรงเรียนบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนเรารู้แล้วเนี่ยเราก็เอาโจทย์ไปทำที่โรงเรียนตอนเที่ยงตอนพักอะไรอย่างนี้แล้วก็ อ่าตอนกลับกลับกลับมาบ้านประมาณทุ่มหนึ่งก็เริ่มอ่านหนังสือไปจนถึง สักสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ค่อยไปนอนครับ
อ่า เอ่อคุณมิมนี่ได้เอ็มวิทด้วยใช่ไหมครับเอ็มวิท
ใช่ใช่ครับ
เตรียมตัวรอบแรกรอบสองต่างกันไหมครับตอนเตรียมตัวสอบ
อ่าคิดว่าต่างต่างกันค่อนข้างเยอะครับคือรอบรอบแรกมันจะเป็น อ่าแบบว่า รอบแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างเบสออนแบบความรู้ที่เรามีแต่ว่ารอบสองเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับประยุกต์มากกว่าเพราะฉะนั้นรอบสองเนี่ยยิ่งเราแบบว่าเจอโจทย์เยอะขนาดไหนเราก็จะยิ่งได้เปรียบครับแล้วก็ ผมไปเข้าสอบออฟิสิกส์มาด้วยแบบว่าการใช้แลบเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์มาก
อ่า โอเคครับ
อ่าแน่แน่ว่าตื่นตื่นเต้นมากๆครับคุณเพชรอืม ก็
อืมคุณเพชร
คิดว่า คือถ้าถ้าเราทำมาดีอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าก็พยายามทำคงที่ต่อไปเรื่อยๆไม่ตอนใกล้สอบก็อย่ากดดันตัวเองมากสิ่งเดียวก็คือห้ามเครียด ครับ
อ่าคณิตก่อนครับหนังสือที่ชอบมีหนังสือแนะนำ คนดูไหมครับ คณิตคณิต
อ๋อก็ อ่าหนังสือที่ทำอยู่เลยก็เป็นอาจารย์รัชพล แล้วก็
อ่า
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ถ้าถ้าคณิตก็เป็นของอาจารย์รัชพลครับแล้วก็อาจจะแบบไปหาโจทย์เอ็มวิทเก่าเควิทเก่าอะไรอย่างเงี้ย มาทำที่เขาโพสต์ไว้ในยุคในพวกออนไลน์อินเทอร์เน็ตอย่างนี้มีเยอะครับ
โอเคครับวิธีเตรียมวิชานี่มีทริคไหมครับหรือว่าทำโจทย์อย่างเดียวเลยส่วนใหญ่
อ๋อถ้าเป็นโจทย์คณิตใช่ไหมครับ ก็
ครับผม
อ่าผมก็ทำแบบว่าทำไป รวดรวดเดียวให้เสร็จเลยแล้วก็ค่อยมาดูเฉลยทีละข้อทีละข้อแต่ว่าผมดูเฉลยทุกข้อนะครับแบบว่าคคคณิตคือวิชาที่ผมเตรียมตัวเยอะสุดแล้วเวลาเตรียมตัว เดี๋ยวนะพูดวนละ ก็เวเวเวลาดูเฉลยอะก็ดูเฉลยทุกข้อ
อืม
แบบว่าต่อให้ข้อนั้นเราจะทำถูกอะก็ดูเฉลยอยู่ดี
อืม
เพราะว่าเราอาจจะเจอแบบวิธีที่ดีกว่าอะอาจจะดูผ่านๆก็ได้ครับเฉพาะแบบข้อที่ทำถูกแล้ว
ถือว่าดีครับ
แล้วก็คณิตนี่เป็นวิชาที่ผมใช้เวลาเต็มตัวเยอะที่สุดเลยครับหรือว่าก็ทำโจทย์ไปเรื่อยๆวิชาอื่นอาจจะอ่านแล้วก็ทำโจทย์แต่ว่าคณิตนี่คือหลักๆเลย
โอเคครับวิชาต่อไปครับวิชาฟิสิกส์เออเหรอวิชาถนัดของคุณ ใช่ไหมถนัดไหมฟิสิกส์ถนัดสุดไหม
ก็ประประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ฟิสิกส์เตรียมตัวยังไงครับเอาเป็นตอนสอบม .สี่ กับสวนแยกกันนะตอนสอบม .สี่ นี่วิชาฟิสิกส์เตรียมตัวมากไหมครับ
อ๋อ คือเอาจริงเหมือนกับว่ามันจะค่อนข้างเชื่อมเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าเหมือนเตรียมตัวทีเดียวเนี่ยมันก็ถ้าสมมุติเราเตรียมตัวสอไปใช่ไหม แบบยังไงเนื้อหามันเกินม .สี่ ไปอยู่แล้ว ก็อาจจะควบได้รวมๆเลยแล้วก็ยิ่งไปเข้าสอเนี่ยได้แบบเทคนิคการทำแลบมาด้วยมันก็จะร่วมได้ไปดีดีเลยครับเพราะว่าข้อสอบเอ็มวีเนี่ยมันเป็นทำแลบแบบไปประยุกต์เยอะอะไรอย่างนี้
อืมหนังสือฟิสิกส์แนะนำครับมีไหมฟิสิกส์หรือว่า
โอ้
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ก็มีไปเรียนพิเศษครับกับ อ่าหนังสือเล่มหนึ่งเป็นอ่านขาดฟิสิกส์ แต่อ่านอ่านขาดฟิสิกส์นี้ทำทำทำไม่ได้ถือว่าเป็นคนปกตินะครับเพราะว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันถือว่าไปประยุกต์มากเลยยากใช้ได้ครับ
อ่าโอเคครับ ต่อไปครับวิชาเคมีเคมี
อ๋อเคมีน่าจะเป็นวิชาที่เหมือนกับ ผมเน้นอ่าเกี่ยวกับเรียนเรียนที่โรงเรียนกับเรียนพิเศษเอาครับวิชานี้ไม่ค่อยมีโจทย์มาทำเท่าไหร่
ชีวะชีวะ
อ๋อชีวะก็ อ่ามีอ่านอ่านเองบ้างครับเป็น ก็จะอ่านพวกอ่าเนื้อเนื้อหาที่เขาออกสอบนั่นแหละครับ ไอ้ <laughs> กูตอบอะไรเนี่ย ก็อ่านแบบแบบสามสามร้อยหกสิบไบโออะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าใครอ่านปลาหมึกไหวก็อ่านนะครับผมไม่ไหว แล้วก็
อ๋อ
ทำโจทย์หาโจทย์ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ทำเอา
เอ่อหนังสือแนะนำเป็นสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ กับเต่าเต่าทองก็ดีนะครับเล่มเต่าทอง
โอเค อืมโอเค
ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงเตรียมเตรียมเอ้ยเป็นช่วงเตรียมตัวสอบของน้องๆเลย ก็อ่า อย่างแรกที่พี่ต้องเตือนไว้ก็คือน้องอย่าเครียดอย่าแบบกดกดดันตัวเองเยอะเกินไปซึ่งช่วงช่วงนี้มันเป็นแบบจุดไคลแม็กซ์แล้วเราทำพยายามมาแบบสามสี่ปีอย่างนี้ อันนี้คืออ่าช่วงที่ เราทำมาเยอะแล้ว ก็อย่ากดดันตัวเองให้มากแล้วก็รักษาความดีนี้ต่อไป ครับ ก็ต่อ
ต่อต่อไปครับ
ต่อให้จำไม่ได้นะครับก็อย่าเสียใจไปมันเป็นแค่ก้าวก้าวหนึ่งในชีวิต ครับสุดสุดท้ายอ่า ก็ เราก็จะไปเจอกันที่มหาลัยอยู่ดีครับ ก็ อ่ารู้สึกว่าพอมาอยู่ KVIS มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะขึ้นก็ไม่ได้อ่านหนักเหมือนกับว่าตอนมต้นแล้วครับ ก็รู้สึกว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะขึ้นพอไปโรงเรียนกิจกรรมอะไรอย่างนี้
อืม ดีครับ
ก็ส่วนใหญ่งานอดิเรกผมก็คือเล่นเกมครับกับ มีนอนบ้างอะไรบ้าง
อืมเกมที่ชอบครับเกมที่ชอบ
เกมที่ชอบ อ่า เอาจริงผมเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก F เอฟ พี เอส วาวาโลอย่างนี้
อืม อันนี้คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่าแอบโหลดมาเล่นเนี่ย
โอ้ my god อันนี้โพสต์วี YouTube นะครับคุณเพชรเอ้ย
กีฬาที่ชอบครับมีหรือเปล่ากีฬาที่ชอบ
อ่า ชอบเล่นปิงปองแบดมินตันตอนตอนนี้กำลังพยายามเล่นวอลเลย์อยู่ครับรู้สึกว่าชอบกีฬานี้มากแต่ว่าเล่นไม่เป็นครับ
อืม ต่อไป คำถามนี้สำคัญมากเลย พี่มิมเนี่ยคิดว่ายังนะ
ยังไม่มี อ๋อโทษโทษโทษ
พี่มิมคิดว่าตัวเองหล่อไหม
อืมแน่นอนหรอครับ
เอาใจไปเลย ไอจีไหมไอจี
ก็ได้ได้ได้แหละได้แหละแบบแบบก็ได้
ได้ได้
ถ้าสมมติมีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ
อืม เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้หน้าตรงหน้าที่หนึ่ง ตรง นี้ตรงนี้ โอเคครับงั้นผมอาจจะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับโอ้